วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวหาดชมตะวันค่ะ ตั้งอยู่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่2หรือเขื่อนลำปลายมาศนะคะ ตำบลบ้านลาด อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ลักษณะเป็นแนวริมเขื่อนลำปลายมาศที่มีหาดทรายทอดยาว มีร้านค้าร้านอาหารราคาถูกสำหรับนั่งพักผ่อนรับประทานอาหาร เรือหางยาวนำเที่ยวชมทัศนียภาพของเขื่อนลำปลายมาศ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่า ศึกษาธรรมชาติ และต้นตะเคียนยักษ์ 14 คนโอบ ที่มีอายุเก่าแก่ เขาตั้งชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนจันดารานะคะ และการศึกษาประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่ยาวนานกับถ้ำคอมมิวนิสต์ที่เป็นที่ซ่อนตัวของคอมมิวนิสต์ในสมัยก่อนค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ เรามาช่วงวันธรรมดานะคะ จะเงียบสงบมากๆเลยค่ะ ก็ลมเย็นสบายนะคะ ไม่ค่อยมีคนค่ะ น่าจะมาเที่ยวชมกันตอนเย็นๆนะคะ น่าจะประมาณ 4-5 โมงเย็นค่ะ ก็สอบถามจากเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็บอกว่าช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็น วิวจะสวยมากๆเลยค่ะ ช่วงตะวันตกดินนะคะ เขาถึงได้เรียกว่าหาดชมตะวันนะคะ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่าเรามาช่วงวันธรรมดาเลยเงียบสงบมากเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะมีจุดเช็คอิน จุดเซลฟี่ จุดถ่ายภาพหลายจุดมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆหาดชมตะวันนะคะ เราเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ที่อำเภอเสิงสางค่ะ ก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะคะ จากตัวเมืองโคราชค่ะ ก่อนเข้าชมหาดชมตะวันแล้วก็เสียค่าเข้าคนละ 20 บาทค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่น่าเที่ยวชมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาลงไปข้างล่างนะคะ ก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรค่ะ ในการลงไปชมหาดนะคะ หาดชมตะวันค่ะ ช่วงที่เดินลงไปข้างล่างก็จะมีแต่หินทรายนะคะ อยู่บริเวณรอบๆค่ะ ก็จะมีพวกทรายเยอะมากเลยค่ะ ลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นโขดหินนะคะ เหมือนอยู่ทะเลทรายเลยค่ะ อยู่แบบ หาดริม ทะเล แถวพัทยาบางแสนอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นหาด ทะเลน้ำจืดค่ะ คล้ายๆ หาดจอมทองคอนบุรีค่ะ แต่ที่นี่จะดูเงียบสงบกว่าหาดจอมทองคอนบุรีนะคะ เพราะว่าที่ หาดจอมทองคอนบุรีคน เยอะมากค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ที่นี่จะเงียบสงบค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางก็ไกลพอสมควรค่ะ ในการเดินลง ไปชมหาดนะคะ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า ไกลมากค่ะ แต่ดูวิวแล้วก็เหมือนอยู่ทะเลเหมือนกันนะคะ เป็นทะเลน้ำจืดค่ะ ดูเหมือน แถวพัทยาบางแสน แถวสัตหีบอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกันค่ะ น้ำเป็นสีฟ้า น้ำทะเลค่ะ คล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็นทะเลน้ำจืดค่ะ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ แต่ก็จะมี ระยะกั้นนะคะ ก็จะมีแบบ ที่เป็นน้ำลึกค่ะ เขาจะระบุไว้จะมีขวดมีอะไร เป็นเครื่องหมายกั้นไว้นะคะ ว่าอย่าให้ลงไปมากกว่านั้นนะคะ นี่ค่ะ พอลงไปด้านล่าง อันซีนมากๆค่ะ Amazing Thailand ค่ะ หาดชมตะวัน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ดูจากบรรยากาศแล้วเหมือน ไปเที่ยวทะเลเหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูเงียบสงบ แล้วก็ลมแรงมากๆเลยค่ะ ข้างๆริมฝั่งก็จะมีผีเสื้อด้วยนะคะ ก็จะมากินแร่ธาตุค่ะ จะมีแร่ธาตุแถวๆริมฝั่งนะคะ ผีเสื้อสวยๆเยอะมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวชมได้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ